กุฏิหลังนี่มันต้องมาตัดไม้นี่วะ ไม้ตายนี่ ข้างเสียงเก่า ไม้ง่ามันหักลงมาซักใส่กระเบื้องลุเบิดเลย หลังคาปู่ หลังคากุฏิมันลุเบิด บูรณะปฏิสังขรณ์ไว้นะแม่อันเก่า เฮ็ดใหม่ไปเรื่อย อันเก่าบ่ได้เด้ พุ้นน่ะ มีแต่ใบไม้เต็มหลังคามันอยู่ บ่มีผู้อยู่ เห็นของฮ้ายเป็นดีมีค่าบ่ได้เด้ เห็นดอนดาวดงกว้างว่าแปน ของฮ้ายต้องบูชาเอาเนี่ยแม่ บูรณะเอาเด้ แม่นอยู่บ่ คือกันแล้วก็คนฮ้าง คนดีบ่อยากเข้าวัดเด้ มีแต่คนฮ้างแล้วเขาเอามาบูรณะเอาอยู่วัด ซ่อมแซมแล้วเขาก็เมือ แม่นอยู่บ่ปู่ พ่อหลายแล้วเด้ เอาไปเลี้ยงเอา โอ้ นี่ขึ้นไปองค์ดำ ปู่สิขึ้นไปบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นไปเบิ่งพ่อใหญ่องค์ดำบ่ ขึ้นไปเบิ่งบักตาแดงบ่ ขึ้นไปหามันบ่ โอ้ย บ่ขึ้นไปดอกปู่ ดินมันติดล้อรถ มันล้างยากเด้ ฝนตกใหม่ ดินบ่ติดล้อยังขึ้นไป ห้วย ซวยแล้วตัวนี้ เขาเอาอาหารไปส่งครูบาแล้ว อยู่กุฏิ สันข้าวแล้ว ไป เมือ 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 เร่ง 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 ครับ เร็ว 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 บัดนี้ เร็ว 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 เร็วได้แล้วบัดนี้ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ ศาลาองค์ดำ มีไผมานอนบ่หลัง พระมาอยู่อยู่บ่ พระเขาหลายอยู่ดอกช่วงนี้ เพิ่นขึ้นมาอยู่อยู่ มีผู้มาอยู่บ่ เขาเจ้าย้านบ่ ย้านหยัง เป็นพระเป็นเจ้ามันสิเฮ็ดหยัง มีแต่มันกราบเฮาเลยผี ผีเฮ็ดให้เขากราบ เขาก็กราบเว้ย เฮ็ดให้เขาถุยน้ำลายใส่ เขาก็ถุยน้ำลายใส่เลย เนาะปู่เนาะ แม่นบ่ปู่ แม่นบ่ แม่นคือบ่แม่น ก็ถอดหนาวเลยเนาะ ถอดหมวกแล้วออกแล้วหนาวเลย เนาะปู่ ผู้กองกวาดตาด แปนบ่ล่ะ เขาเจ้ากวาดตาดดีอยู่เลย แปนเบิดเด้ ครูบาให้เขาตัด มาก็ให้เขาเอาเครื่องร่อนมาร่อนเบิดเลย เก็บหญ้าออก คันบ่ได้ปูเฟือง ปูเฟืองปฏิบัติธรรมอยู่ ข้างพี้แปนเบิด เฮ้ย